จัดอันดับนักมวยที่มาแรงที่สุดใน ONE Championship สองพันยี่สิบห้า จะมีใครกันบ้างนะครับ เราก็จะมาจัดอันดับกันในคลิปวิดีโอนี้ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เริ่มไปที่อันดับที่ ห้า อาคีฟ กุลุสดานะครับ นักมวยจากอาเซอร์ไบจาน อายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น สถิติการต่อยใน ONE ถือว่าไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับ ต่อยมา สี่ ไฟต์ชนะ สี่ คน อัตราปิดเกม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นนักมวยที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากนะครับ ลูกศิษย์ของชิงกิสอาราซอฟนะครับ เนื่องจากฝีมือที่น่าติดตามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วความไวความหนักนะครับ คนนี้ครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับอาคีฟ กูรูสดานะครับ และก็มีฝีมือที่โคตรดีนะครับ สไตล์การชกก็คล่องแคล่วรวดเร็วว่องไวนะครับ คล้ายๆกับชิงกิสอาราซอฟนะครับ ผมก็ให้เขานะครับขึ้นแท่นเป็นนักชกที่มาแรงที่สุดนะครับใน ONE Championship นะครับ โดนประกบเจอคนนั้นคนนี้ก็เยอะมากนะสำหรับอาคีฟ กูรูซาดานะครับ ต่อไปอันดับที่ สี่ นาดากะโยชินารินะครับ เนื่องจากนะครับฟอร์มล่าสุดได้ทำการนะครับชนะลักเอราวันได้แบบสุดสวยนะครับ ซึ่งไฟต์นั้นมันจะแสดงให้เห็นนะครับถึงฝีมือของเขานะครับ ที่คล่องแคล่วรวดเร็วว่องไวอาวุธโคตรคม แถมหน้าตาก็โคตรหล่อนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ดีแค่หน้าตานะครับ ฝีมืออะไรดีหมดทุกอย่างนะครับ จุดเด่นก็จะเป็นความเร็วและความคมของเขานะครับ ออกอาวุธแต่ละทีนะครับ เข้าเป้าทั้งนั้นนะครับ ไม่มีอาวุธไหนเลยนะครับ ที่ออกอาวุธแล้วไม่เห็นผล ซึ่งกระแสของนาดากะเรียกว่านะครับก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ แค่เขาชนะลักเอราวันเขาก็หลายๆคนก็มองนะครับ คนนี้อาจจะไปถึงแชมป์โลกในอนาคตนะครับ ดังนั้นนะครับ คนนี้ก็ถือได้ว่านะครับ เป็นนักมวยที่มาแรงสุดๆในตอนนี้นะครับ สถิติการชกของเขานะครับ ต่อยใน ONE หนึ่งครั้งนะครับ ชนะน็อกหนึ่งนะ แล้วก็อัตราปิดเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเขาต่อยแค่หนึ่งครั้ง และไฟท์ที่จะมาถึงเขาจะได้เจอกับบรรลือโลกนะครับ เพื่อเป็นไฟท์พิสูจน์ของเขาอีกรอบที่สองในการต่อยใน ONE Championship นะครับ ถ้าเขาชนะอีกนะครับ ไฟท์ต่อไปได้ชิงแชมป์โลกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และบอสก็คาดว่านะครับจะจัดชิงแชมป์ในรุ่นเล็กด้วยนะครับ จะเปิดรุ่นใหม่นะครับ ก็คือรุ่นรองของสตรอเวทผมก็ไม่รู้นะครับว่าว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ต่อไปอันดับที่สาม ยูกิโยชะนะครับ คนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นนักมวยที่มาแรงสุดๆนะครับ เปิดตัวใน ONE โคตรสวยนะครับ ด้วยการเอาชนะตัวตึงอย่างเอลบุสออฟมานอฟไปได้แบบขาดลอยนะครับ เอกฉันท์สามเสียงนะครับ คนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นนักมวยที่มาแรงจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ต่อยใน ONE หนึ่งครั้งนะครับ ชนะหนึ่งครั้งนะครับท่านผู้ชม และมันก็แสดงให้เห็นว่านะครับ ไม่แปลกเลยนะครับ เขาไม่เคยแพ้นักมวยไทยคนไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นเพชรดำเขาก็กดน็อกมาครับ เจอใครเขาก็กดน็อกมาทั้งหมดนะครับ ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่ง แถมการให้สัมภาษณ์ความมั่นใจในการตอบคำถามมันทำให้เขานะครับ เกิดกระแสเป็นอย่างมากนะครับ ทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมานะครับ และก็กลายเป็นนักมวยที่มาแรงสุดๆแล้วนะครับ ในตอนนี้เขาประกาศเจอทั้งหมดไม่ว่าจะโจนาธานเฮกเกอร์ตี้เว่ยฮุย หรือว่านาบิลอานานซุปเปอร์เล็กนะครับเขาประกาศมาหมดเลยนะครับเขาไม่กลัวนะครับ เจอนาบิลเขายังพูดว่าเขาจะเตะขานาบิลให้หักนะครับ เจอกับซุปเปอร์เล็กเขาก็บอกมาแลกแข้งกันเลยนะครับ ก็หลายๆคนนะครับ และด้วยฝีมือและก็ skill การพูดของเขานะครับทำให้เขานะครับขึ้นแท่นสำหรับนักมวยที่มาแรงสุดๆสำหรับผมนะครับท่านผู้ชม ต่อไปนะครับอันดับที่สองนาบิลอานานะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นนักมวยที่ยังมาแรงกระแสก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับตัวของนาบิลอานานะครับ นักสู้จากประเทศไทยแอลจีเรียนะครับ ก็เป็นลูกครึ่งนะท่านผู้ชมมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ มีทั้งฝีมือความสูงความยาวหน้าตาดีนะครับ นักมวยสายคอนเทนต์ด้วย ฐานแฟนคลับของนาบิลก็ถือได้ว่ามีเยอะมากๆนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลให้เขานะครับเป็นนักมวยที่มาแรงที่สุดแล้วในยุคนี้นะครับ ด้วยการโค่นเจ้าบัลลังก์เบอร์หนึ่งปอนด์ต่อปอนด์อย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าไปได้นะครับชื่อเสียงของนาบิลก็ก้องไกลไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะท่านผู้ชม ถือได้ว่าเป็นคนแรกที่ทำให้ซุปเปอร์เล็กแพ้ได้แบบไม่เป็นท่าเลยนะท่านผู้ชม สถิติการชกใน ONE นะครับ ต่อย แปด ไฟต์แพ้เพียงแค่หนึ่งไฟต์ให้กับซุปเปอร์เล็กนะครับ ตอนนี้เขาก็ล้างตาได้สำเร็จนะครับ และก็อาจจะมีคิวป้องกัน เอ้ยไม่ใช่ดิ ชิงแชมป์โลกกับซุปเปอร์เล็กคืนนะครับ น- น่าจะมีโอกาสนะครับ และก็จะเป็นบทพิสูจน์อีกนะครับ ว่าเขาคือนักมวยที่มาแรงที่สุดแล้วนะครับ ในยุคนี้ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ต่อไปอันดับที่หนึ่งนะครับ นักมวยที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับ เรียกได้ว่าคนนี้เป็นนักมวยจากทางฝั่งของประเทศไทยนะครับ จุดเด่นของเขาก็จะเป็นความเร็วที่เร็วนะครับ และความคมที่เหนือมนุษย์มากๆนะเจอนักมวยอึดๆคนไหนเขาก็ต่อยร่วงมาหมดเลยนะท่านท่านผู้ชม เขาต่อยใน ONE มาถึง สิบ ไฟต์นะครับ เอาชนะ แปด ครั้งนะครับ และก็แพ้เพียงแค่ สอง ครั้งนะครับ อัตราปิดเกมตั้ง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไฟต์ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสุดสวยด้วยการเอาชนะนักรบแฟร์เทคด้วยการเตะก้านคอตามด้วยหมัดนะครับ หลังจากไฟต์นั้นเขาก็ขึ้นแท่นเป็นนักมวยที่มาแรงสุดๆ ทำเอานะแฟนมวยประกบให้เขาเจอซุปเปอร์เล็กเจอรถถังอะไรเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งกระแสของเจ้าเสือใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ นักมวยเก่าๆเขาก็มองว่าโอ้คนนี้น่าจับตามองไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์บอนเพชรธนงนะครับก็มองว่าเด็กคนนี้น่าจับตามองนะครับ ก็เลยทำให้นะครับเจ้าเสือใหญ่นะครับขึ้นแท่นเป็นนักมวยที่ผมมองว่านะครับมาแรงที่สุดแล้วนะครับในยุคนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ ห้า อันดับที่ผมจัดอันดับขึ้นมานะครับ ทุกคนคิดเห็นกันยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะท่านผู้ชม คิดว่าอยากให้ใครเป็นอันดับหนึ่งตามความความคิดของท่านผู้ชมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้นะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นโย ยูกิโยชะนะครับ หรือว่าจะเป็นนาดากะโยชินาริเจ้าเสือใหญ่ นาบิล และก็มีอีกหลายๆคนนะครับ แต่ผมมองว่าอาจจะเหลือแค่ ห้า คนนี้นะครับ ในตอนนี้ที่มียังยังมีกระแสอยู่นะท่านผู้ชม ต่อไปก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะ ก็พยายามลงคลิปทุกวันนะครับท่านผู้ชม ฝากติดตามผมด้วยนะ ยอดวิวก็ค่อนข้างที่จะตกนะช่วงนี้